สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปรัตมาลาภประโยชน์ ชื่อเล่นเบล อยู่ห้องหนึ่งพิเศษหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภัคจิรา คล้ายวงศ์ ชื่อเล่นชื่อเค้ก ชั้นม หนึ่ง พิเศษสอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑามณีจุนันท์ ชื่อเล่นชื่อปิ่น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเปรมฤดีสิริเวชชื่อเล่นอ้อน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาสินีชุยชัย ชื่อเล่นชื่อจ้า อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัชญาพรกนอก ชื่อเล่นเบบี้ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิสาเจริญกุล ชื่อเล่นชื่อมี่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงที่พรศรีรอน ชื่อเล่นจุ๊บจิ๊บค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ค่ะ